สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Easybet711 นะท่านผู้ชม ขอลุยหน่อยแล้วกันนะครับ มานี้ขอลุยหน่อยแล้วกัน 62 ด้วยนะ เอาเรื่องจัด แดงครับปะ 2.5K นี่ครับ มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะ มี 8 ครับ กับกง 66 ทายเกมนะครับ ทายเกมนะ แดงอีกทีนี่ย้ำไป 2.5 ครับ ย้ำไปอีกหนึ่งที ต้องเข้าแล้วล่ะ ไม้นี้ต้องเข้าแล้วล่ะท่านผู้ชม ไม้นี้นี่ต้องเข้าแล้วนะ ต้องมาแล้วนะ สวยงามมาทีครับท่านผู้ชม มี 6 กับ 3 ด้วย นี่ไง 6 ครับ รอด <laughs> ครึ่งหนึ่ง 1250 นะครับท่านผู้ชม ย้ำแดงต่อ 3.5K ครับ มาลูกมา วินสามไม้ติดแยกย้ายแน่ 4 กับ 4 ครับท่านผู้ชม เขาบอดคู่ 4 มาเราอะ ต่างคนต่างบอดด้วย โอ้โห 8 กับ 6 ไม่รอดว่ะ แล้วก็ 4 กับ 6 เหมือนกันด้วยนะ เดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับ ไม่มาก็พอนะครับ เป็นไม้ 6K ด้วยนะ 6K 7K อ่ะ ไป ไม้ 7K ครับท่านผู้ชมไม้นี้ รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่จังหวะนี้ นี่ไง มาครับ 98 สวยงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ